สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่ซวดลวดค่ะ อย่างเป็นทางการ ช่องแหล่ซวดลวด channel นะคะ อยู่กับแหล่คนเดิมนะคะ มื้อนี้กะเป็น <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อพักแรมของทีมงานคำผุนร่วมมิตรค่ะ ปกติมื้อนี้นะคะสิทำการแสดงอยู่เมยวดี อำเภอเมยหรือเม
อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอเมยเหรอ อำเภอเมยวดี
อยู่สารคามดี
อำเภอเมยแหม จ้า จ้า อยู่ร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เฮากะ ตอนนี้สาวแหล่กะมานอนอยู่ใต้อันฮ่มไม้ครับพี่น้อง เราพักแรมอยู่ที่วัดป่ารัตนพรชัยนะคะ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศสดๆ กันเลยค่ะ นี่แหละครับพี่น้อง นี่คือรถทีมงานคอนวอยนะคะ มาเป็นบางส่วนล่ะค่ะพี่น้อง มีแต่ป่าเด้อค่ะพี่น้อง สมชื่อว่าวัดป่าเด้อค่ะ นะคะ อันนี้คือพี่ปอนนะคะ แล้วก็น้องบาหยันนะคะ แล้วก็น้องวุฒินะคะ
อยู่บ้านประทายหรืออยู่สารคาม
นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะ เลาะเบิ่ง
หาหน่อยอยู่วาปีปทุม
นี่ก็เป็นป่ายางพี่น้อง เป็นป่ายางนะคะ นะคะ พี่น้องค่ะ ทีมงานคอนวอยของเราค่ะพี่น้อง มื้อแลงเฮานอนนี่นะคะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดสิมาส่งข้าวส่งน้ำก็มาส่งได้เด้อนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสดๆ เลยค่ะ นะคะ เอาเลาะรัดเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง นะคะ ทั้งหมดกะทีมงานแดนเซอร์ของเฮาค่ะพี่น้อง มื้อแลงทีมงานคอนวอยกะสินอนหม่องนี้นะคะ เพราะว่าเขาเจ้าเขาจองหม่องนั่งไว้แล้วนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ นี่ ไปใส่ละ เมื่อกี้เขาเจ้าเขากลแหย่บาด ไล่คุบแหย่แต่สะอ่อนให้ ทางพี้ก็สิเป็นรถบัสแดนเซอร์นะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นก็น้องโฟร์วิชาพรค่ะ โอ้ย อันนี้ห้องน้ำเด้อพี่น้อง นี่ห้องน้ำเด้อ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของวัดเฮา มื้ออื่นนี่เป็นงานบวงสรวงของหลวงปู่ดำนะคะ อยู่ที่วัดป่ารัตนพรชัยนะคะ พี่น้องค่ะ สะออน คอนวอยกลแง่ ผู้ใดนอนอยู่หั่น โดนติ โอ้ ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นงานบวงสรวง เต้ยโซไตสอดแจ้งจ่างป่างค่ะพี่น้อง บัตรราคา 100 บาท บัตรการกุศลนะคะ นี่ รถบัสค่ะ ก็จะนอนนะคะ นี่นะคะ รอบๆ ค่ะ เอา แม่นหยังหั่นนะ โอ้
ปล่อยบ่ได้ ปล่อยบ่ได้ มันสิเข้าป่าใหญ่
ปล่อยหยัง โอ้ย อย่าปล่อยเด้อแม่
มันสิเข้าป่าใหญ่พุ่นนะ
เออ มันแฮงอยู่ป่าอยู่
ตายแล้วเข้าป่าใหญ่อะ
นี่คือ อันปาวีครับพี่น้อง ปาวีเราเฮ็ดหยังอยู่ เอาตีนเป็นหยังน่ะ ฮะ
บ่ปล่อยจ้ะ เป็นอันเอียงก่อน มันจะเข้าป่าใหญ่
โอ้ย โอ้ เล็บขบ ไปคือบ่ได้ล้างหน้า
โอ้ย สิลำต่ออยู่
เอาติ สิลำต่อบ่มื้อแลงอะ ลำขอข้าวหรือขอเงิน
แต่แค่กินข้าว
เออ ได้หยังกินเนาะแม่
โอ้ย ตำบักหุ่งแต่เมื่อวานเนี่ย
เตี้ย โอ้ย สิบ่ไข้เครื่องแล้วบ่ อยู่ง่ายๆ สไตล์แม่แก้ว นะคะ เอ้ยเนาะ
ลองค่อยๆ ถ่ายตอนเขาไล่แง่น้ำนะ
เออ พี่น้องถ้าเบิ่งพุ้นน่ะ เขาเจ้าคือขุดแง่อยู่พุ้นคอนวอย เดี๋ยวซูมไปก่อน เออ พุ้นน่ะ คอนวอยเฮาบ่อยู่ซื่อๆ เด้อพี่น้อง กลแง่ค่ะ ถ้าเฮ็ดสองทีมเนาะ ผู้ใดได้คุบแง่ได้ก่อนนี่คือสิชนะเนาะ เมื่อกี้แล่นบางนี้ว่าฉันหัวว่าซั่น พุ้น ทีมงานคอนวอยค่ะพี่น้อง ผู้อยู่เบื้องหลัง คำผุนร่วมมิตรค่ะ พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ นะคะ เบิ่งว่าสิได้บ่ เฮิบ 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 โอ้ ได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้วค่ะ <coughs> ได้แล้ว ได้แล้ว คนก็ได้
อย่ามานี่เด้อ
นะคะพี่น้อง พักแรมค่ะ พักแรมค่ะ พักแรมตรงนี้นะคะ บรรยากาศที่พักแรมค่ะ บรรยากาศสดๆ นะคะ
ตรงนี้เหรอ วัดอะไร วัดป่ารัตนะ
นะคะ บรรยากาศสดๆ นะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ นอนรับลมได้ค่ะพี่น้อง ลมเย็นดีดี นะคะพี่น้อง บรรยากาศสดๆ นะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานคำผุนร่วมมิตรด้วยค่ะเด้อ ค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ กะผ่านไปแล้วนะคะ กับการชมบรรยากาศสดๆ ของทีมงานคำผุนร่วมมิตร การพักแรมคืนนี้ค่ะพี่น้องนะคะ กะเป็นจะใดค่ะพี่น้องค่ะ กว้างขวางดีนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ผู้อื่น พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานคำผุนร่วมมิตรด้วยค่ะเด้อ ทำการแสดงอยู่วัดป่ารัตนพรชัยนะคะ บัตรการกุศลนะคะ 100 บาทเท่านั้นนะคะ นะคะ พี่น้องค่ะ อยู่ที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับช่องแหล่ ซวดลวด channel นำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ